จริงๆแล้วเหรียญเนี้ยแท้หรือเปล่าครับ
ก็พูดกันตรงๆผมไม่เห็นนะนะประเด็นแรกนะ แต่เนื่องจากว่าผมอ่ะเป็นคนที่เล่นเหรียญ และมีประสบการณ์กับเหรียญมามาทุกชนิดทุกประเภทนะครับ เพราะฉะนั้นดูจาก คือผมมีส่วนประกอบอยู่ สามสี่ อย่าง ที่ทำให้ผมมองเหรียญเนี่ยว่าแท้แน่นอนแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วย ผมจะพูดให้ฟังง่ายๆก่อนประเด็นแรกเนี่ย เนื่องจากประสบการณ์ที่เคยเห็นเหรียญหนึ่งสีของทอง สอง ลักษณะการปั๊มการตัด คนที่พูดว่าไม่แท้ก็เพราะไม่ได้เห็นเหรียญ ส่วนหนึ่งกับส่วนหนึ่งก็คือไม่เป็น พิจารณาไม่ได้แต่จากหลักการที่ผมประเมินให้คุณฟังเมื่อ อี พี ที่แล้วว่า ในเมื่อผ่าปากมันมีทองคำ ทำไมไม่ผ่าปากมันจึงจะมีไม่ได้ในเมื่อมันเป็นพิธีใหญ่มันเป็นพิธีเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ทิม ประเด็นที่สองเนี่ยจากประสบการณ์ชีวิตของผมก็คือว่าสีทองมันเป็นสีเบสิกของทองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย มาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่ามันใช้ทองบริษัทนี้สีนี้เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญหลวงพ่ออะไรที่แปรรูปมาจากทองแท่งเนี่ยหรือผสมมาแล้วแหละมันก็จะมาเป็นแบบเนี้ย บอยเนี่ยเล่นเหรียญ บอยเก่งกว่าผมมากๆแม้เขาจะเล่นทีหลังผมนะ เขาเป็นผู้ที่มีความชำนาญแยกแยะชี้นำสรรสร้างจัดทำหนังสือ จนไปที่ยอมรับของคนทั่วทั้งวงการว่าบอยน่ะเก่งเหรียญเก่งจริงๆสุดท้ายเลยเขามีเหรียญเลือดรุ่นเนี้ย แม่งหลายสิบอัน คุณคิดว่าเขามีความชำนาญไหมล่ะ ผมว่าเขาต้องเจาะลึกทุกมุมเลยเพราะฉะนั้นการที่เขาจะซื้อเหรียญทองคำเหรียญเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเด่นอยุธยา คนนี้ไม่ธรรมดาครับ เป็นเซียนเหรียญติดเทอร์โบ ผ่านหลวงพ่อกันมาเป็นกิโลเพราะฉะนั้น basic ของการดูเหรียญเขาต้องแข็งแกร่งและเหรียญนี้เท่าที่ผมรู้มาผ่านมือออสเล่มทองมาด้วย ออสเนี่ยเป็นเจ้ากรมเหรียญนะครับเป็นเจ้าพ่อวงการเหรียญที่อยู่ อยู่รอบนอกแอบแฝงตัวเงียบๆไม่โฉงชางตัวนี้ตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นบุคคลต่างๆที่ผมสัมผัสมาเนี่ย มันแจ้งชัดถ้าผมเห็นเหรียญผมจะบอกให้คุณรู้ได้เลยว่าเหรียญเนี่ย ปั๊มก่อนอัปาก้าหรือปั๊มหลังอัปาก้า เพราะฉะนั้นเวลาคนออกมาวิจารณ์กันเนี่ยโอ้ยทำไมไม่เหมือนเหรียญอัปาก้าแม่ ผมที่บอกคุณฟังนะถ้าคุณเอาเหรียญทองคำกับเหรียญอัปาก้ามาเทียบกัน ถ้ามันไม่ได้ปั๊มก่อนหรือหลัง มันก็จะเพี้ยนกัน คือถ้าปั๊มก่อนเส้นแตกบางตัวในอัปาก้ามันก็จะไม่มีถ้ามันปั๊มหลังเส้นแตกบางตัวในอัปาก้ามันจะปรากฏที่เหรียญทองคำเพราะฉะนั้นต้องดูตัวจริงว่าปั๊มก่อนหรือปั๊มหลังถ้าฟันธงว่าแท้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าการเปรียบเทียบคุณเอาทองคำขึ้นเอาปากก้ามาประกบแล้วก็ชี้ว่าตรงนี้ไม่เหมือนตรงนั้นไม่เหมือนตรงนี้ไม่เหมือนตรงนั้นไม่ตามความรู้สึกของคุณที่คุณเข้าใจนั่นหมายว่าคุณยังไม่รู้เลยว่าเหรียญนี้มันปั๊มก่อนหรือปั๊มหลัง เพราะอัปาก้าด้วยกันเองอ่ะถ้าคุณมาเทียบนะ เหรียญหนึ่งของเขากับเหรียญยี่สิบของเขาเนี่ยมันอาจจะต่างกันเลยก็ได้ นะครับแต่เบสิกพื้นฐานมันจะมีเหมือนกันอย่างเช่นรอยตัดบ้างหรือรอยปูดรอยนูน รอยเลอะรอยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวช่วย คุณอย่าลืมว่าบล็อกหลังของเลื่อนรุ่นเนี้ย มันเป็นตัวที่ทำเลื่อนผ่าปากมาก่อนพูดว่าเหรียญทำห้าหมื่นเหรียญแล้วกันนะ คุณว่าบล็อกมันจะยับเยินแค่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างมันจะขยับไปเรื่อยคุณอย่าลืมว่ามันไม่มีทางเหมือนกันหรอก มันมีความคล้ายแต่มันถอยไปเรื่อยมัน drop ไปเรื่อย drop ไปเรื่อยไปเรื่อยเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยมันตีระดับไหนมันตีระดับต้นหรือระดับปลายถ้ามันตีระดับต้นคุณเอาไปเทียบกับเหรียญอัลปาก้าระดับปลายมันก็ต่างกันแต่ถ้าคุณตีระดับปลายแล้วเอาไปเทียบกับเหรียญนิกเกิลระดับต้นมันก็ต่างกันนี่เพราะฉะนั้นข้อวิจารณ์ของคนที่มุมมองพระเก๊ประเด็นแรกเขาเชื่อว่าไม่มีประเด็นที่สอง เขายังไม่ดูตัวจริงประเด็นที่สามก็อย่างที่บอกไงเอาอัลปาก้ามาเทียบกับทอง คุณยังไม่รู้เลยว่าทองปั๊มก่อนหรืออัลปาก้าปั๊มก่อนผมไม่ได้ย้อนแย้งกับเซียนท้องถิ่นพื้นที่หรอกอย่างที่ผมบอกคุณไงบางครั้งคุณได้ข้อมูลว่าไม่มีสร้างหรือบางครั้งคุณได้ข้อมูลที่คุณไม่เห็นของจริงแล้วก็ไม่ได้รู้ว่าบล็อกทองคำมันปั๊มก่อนหรือปั๊มหลังเพราะฉะนั้นคุณ เอาอัลปาก้าขึ้นโชว์เอาทองคำมาประกบมันจะมีข้อแตกต่างทันทีถ้าระหว่างก่อนกับหลังพันแรกกับหมื่นหลังหรือสองหมื่นแรกกับสี่หมื่นหลังนี่ผมเปรียบเทียบนะ
เขาว่าอัลปาก้าคมกว่าคมกว่า
แสดงว่าทองคำทำท้ายๆ ทำท้ายๆแน่นอนนะครับแต่นี้ในความรู้สึกย้อนแย้งก็คือคนเราต้องคิดว่าทองคำนิ่มกว่ามันจะต้องคมกว่าปากก้า แต่อย่าลืมว่าบล็อกมันล้าแล้วบล็อกมันเริ่มโรยลาแล้วคุณต้องคิดถึงตรงนี้ไว้ให้มากๆเพราะฉะนั้นคนที่จะพิสูจน์ได้เด่นชัดเลยก็คือคนที่อยู่อยู่กับเหรียญและคนที่เห็นเหรียญจริงเพราะฉะนั้นจะถูกหรือแพงผมว่าเขาเป็นคนกำหนดนะเอาถามตรงๆเลยเหรียญเนี่ยถ้าไม่ใช่บอย มีคนกล้าซื้อไหมห้าล้าน
ใครจะกล้าสึก ใช่ครับ
ผมพูดอย่างลูกผู้ชายเลยนะผมซื้อไม่ข้ามสองล้านถ้าผมเจอมือแรกนะ ผมไม่กล้าเพราะอะไรเพราะไม่ใช่ตัวเอกมันไม่ใช่ผ่าปากถ้าผ่าปากแปดล้านสิบล้านผมกล้าซื้อเพราะมันมีราคาตลาดทางเจ๊งที่ซื้อขายกันอยู่ทุกวันแต่ เลื่อนไม่ผ่าปาก ถามว่าไม่ใช่บอยหรือไม่ใช่เด่น ไหนใครซื้อชี้หน้าผมดูหน่อย รับรองว่าเข้าร้านผมผมต่อสองล้านแล้วกันไม่มีเกินกันนี้ ตีให้ตายก็ไม่ซื้อนอกจากจะมีหุ้น อันนี้คือหลักความเป็นจริงนะครับแล้วพระเนี่ยถ้ามีคนซื้อมือแรกมือสองมือสามมันกล้าเพราะมันเหมือนกับ มีคนจุดประกายให้เป็นราคาห่างแชงยืนไว้อย่างเงี้ย ถามว่าเหรียญนี้ถ้าสดใสไม่มีข้อครหามาเลยนะป่านนี้ไหลไปเป็นสิบละ นิทานที่เล่ากันมาจะจริงหรือเท็จไม่รู้แต่ฟังแล้ว มันก็ตลก มันก็เหมือนถ้าเป็นเรื่องจริงก็เนี่ยความผิดพลาดของมือแรกแต่ถ้าเป็นเรื่องโกหกแม่งก็นิทานน้ำเน่าเหมือนสมเด็จวัดระฆังเข้าท่าพระจันทร์แปดร้อยริมน้ำแล้วก็ไหลมาสี่แสนแปดแสนแปดล้านทำให้คนที่แม่งยืนดูอยู่คงต้องซื้อสิบล้านแล้วถ้าไม่งั้นเดี๋ยวแม่งไหลไปยี่สิบในชีวิตผมเล่นพระมาห้าสิบปีเนี่ย เซียนก็ไม่ทะเลาะกับเซียน นะครับตัวผมเองไม่มีศัตรูในวงการพระ นะครับมีแต่ว่า ชาวบ้านทะเลาะกับเซียนเซียนทะเลาะกับชาวบ้านเพราะความคิดไม่ตรงกันอันนี้มีแต่เซียนกับเซียนเนี่ยเขาไม่ทะเลาะกัน ผมไม่มีมุมหนึ่งมุมใดที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์หรือไปอะไรเขาเพราะหนึ่ง วิพากษ์วิจารณ์ไปก็ไม่ได้ทำให้ผมเป็นฮีโร่ผมบอกคุณเลยว่ามุมมองเนี่ยแม่งจุดจบจะเป็นยังไง ทุกคนรู้คำตอบ ทุกคนในวงการพระเนี่ยรู้คำตอบเลยว่าจุดจบเนี่ย ใครเป็นยังไงผมบอกได้เลยว่าคนดูกำไร กำไรเลยกำไรคนดู